เครื่องแจ่มครับ MITSUBISHI ไททันตัวเนี้ยเอาอยู่ทุกโค้งโจทย์ของผมก็คือการเดินทางไกล การลุย ขึ้นป่าขึ้นเขา บรรทุกพืชผลทางการเกษตร ก็เลยต้องการรถที่ตอบโจทย์ในทุกๆด้าน ไปได้ในทุกๆที่ แม่แจ่มนะครับ รถผมก็แจ่มเหมือนกัน เมกาเฟรมตัวเนี้ยกว้างขึ้น ยาวขึ้น ใหญ่ขึ้น บรรทุกได้เยอะ ประทับใจมากในการบรรทุกนับตั้งแต่จอมทองขึ้นมาหาอำเภอแม่แจ่มมันมีมากกว่าพันโค้งอยู่แล้ว หากว่าเครื่องยนต์แรงช่วงล่างไม่ดี รถก็หมุนนะแต่ตัวนี้ช่วงล่างดี เครื่องยนต์ดี เกาะถนนดีมาก ขับสนุก เราไม่อยากจอดเลย เราอยากจะไปเรื่อยๆ ทางฉันเนี่ยสี่คูณสี่อาวุธลับมีอยู่แล้ว โฟร์ไฮครับ อาจปุ๊บบูทมันมาแล้วก็เข้าโค้งไปเลย โค้งขึ้นเขามันสนุกมาก ตัวน้ำมันเป็นอะไรที่ประทับใจมากสำหรับไซส์รถขนาดนี้ความกว้างของห้องโดยสารนี่กว้างมากๆ ด้วยเบาะที่เขาให้มาและความนุ่มจะเหมือนคนขับอยู่แล้ว บอกเลยว่าการปวดหลังไม่มี เปิดเพลงให้หน่อยดิ
เพลงเปิดเพลงเปิดเพลง
ทั้งอัตราเร่ง ทั้งความนุ่มนวล ทั้งความสบายของคนนั่ง ทั้งหมดนี้มันทำให้รถ MITSUBISHI ไททันตัวนี้เก็บโค้งได้และขับไกลๆได้สบาย สี่คูณสี่อ่ะ มันเป็นไปได้มากกว่าจริงๆแม่แจ่มอ่ะ พี่อยากให้ไปไหน ผมไปได้หมด ไม่กับตัว
แม่นเจ้า
ต่อชนะชัยเป็นหนึ่งในผู้ใช้ MITSUBISHI ไททัน คันนี้แจ่มจริง ไม่เชื่อลองเลย
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.